ละครสั้นเรื่อง กินกลูต้าผิดชีวิตเปลี่ยน จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะยูฮู แม่คะแม่จะไป งานอะไรเหรอคะเนี่ยแต่งตัวแบบจัดเต็มสุดๆไปเลยค่ะ อ๋อแม่จะไปงาน เลี้ยงนะจ๊ะงานเลี้ยงที่ทำงานแม่นะจ๊ะ แม่แต่ง หน้าแต่งตัวเสร็จแล้ว หนูไปด้วยได้ไหมคะแม่ ได้สิจ๊ะ เดี๋ยว ไปแต่งหน้าแต่งตัวนะจ๊ะเดี๋ยวแม่ไปทำอาหารรอ ค่ะ พี่แม็กเกอร์ก็ไม่อยู่บ้านไปเรียนพิเศษ เฮ้ย เหงาเลยวันนี้ ฉัน แต่งหน้าให้สวยไปเลย อันนี้ยาอะไรนะ เป็นเม็ดเม็ดสีขาว แล้วก็ไม่มีฉลากบอกด้วยอ่ะ ดู ลึกลับอันตรายน่ากินสุดๆไปเลย อยากลองเหมือนกันนะเนี่ย หรือถ้าแม่ที่แม่สวยอ่ะแม่กินอันนี้แน่ๆเลย ถ้าอย่างนั้นต้องลองแล้วกินยา ต้องไปกินน้ำก่อน โอเค นี่ลูกกินอะไรเหรอจ๊ะ อ๋อเปล่าค่ะกินน้ำเฉยๆ โอเคจ้า เอ๊ะ เราก็ต้องรอเห็นผลสินะ แต่ตอนนี้แต่งหน้าดีกว่าแต่งหน้าเสร็จแล้ว นี่ลูกกินเยอะๆนะจ๊ะจะได้โตไวๆ โอเคค่ะ หืม อร่อยจังเลย ไปจ้ะเราไปกันเลย วันต่อมา เตกอีกเอกเอก เฮ้ย เช้าแล้วสินะ เฮ้ย เมียวเมียว ตัวอะไรเนี่ย ลูซี่ฉันเองจ้า ทำไมหน้ามองหน้าฉันทำไม หน้าฉันมีอะไรติดเหรอ เฮ้ย ฉันรู้ฉันสวยขึ้น เพราะเมื่อวานฉันกินยาไป ต้องสวยแน่ๆเลย เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า รู้สึกคันจังเลยเนี่ย คันที่แขนขา แต่ฉันรู้ว่าฉันเป็นคนสวยน่ะ ทำไมรู้สึกคันตาจังเลยเนี่ย เฮ้ย คันปากด้วย รู้สึกปากมันบวมๆอะ โอ๊ย คันไปหมดเลยอะ เช้าแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย หน้าลูกไปโดนอะไรมาจ๊ะ หน้าหนูติดอะไรเหรอคะแม่ หน้าหนูมันติดอะไรตรงไหนเหรอ ทำไมลูก ขาวอย่างนั้น อย่างกระหลอดไฟเดินได้นะจ๊ะ แล้วก็ปากบวม ตาน่ากลัวมากอะ เดี๋ยวแม่จะไปพาไปหาคุณหมอ เดี๋ยวดูตัวเองในกระจกก่อน เฮ้ย ทำไมหนูถึงเป็นอย่างนี้ล่ะจ๊ะ ตอบแม่มาซะดีๆว่าทำไมหนูไปกินอะไรมาหรือเปล่า หนูแพ้อะไรหรือเปล่าจ๊ะ กินอาหารอะไรหรือเปล่าที่แม่ทำให้หรือเปล่า ไม่น่าใช่หรอกค่ะแม่ หนูน่าจะกินยาจ้ะ ยาอะไรจ๊ะ ยาที่อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งของแม่ค่ะ หา มันไม่ใช่สำหรับกินนะจ๊ะ แล้วแม่ มันไม่ใช่สำหรับคนกินจ้ะ สำหรับแมวกิน ฮ่า แล้วแม่มาวางบนโต๊ะเครื่องแป้งทำไมคะ แม่ลืมจ้ะ แม่ก็จะไปว่าแม่จะไปเก็บในห้องน้ำแล้วแต่แม่เผลอเอามาวาง แต่ถ้าจะไม่ผิดมันก็มีรูปแมวติดอยู่ไม่ใช่เหรอจ๊ะ ก็นึกว่าเป็นตาแมวอะค่ะ หนูก็เลยกิน โอ้ย เสียภาพลักษณ์หมดแล้ว เดี๋ยวแม่จะพาไปหาคุณหมอนะ รอแม่แป๊บจ้ะ เดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวแม่จะพาหนูไปหาคุณหมอ หนูก็ไปรีบอาบน้ำแต่งตัวเลยนะจ๊ะ แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะแม่ โอเคจ้ะ งั้นเรารีบไปหาคุณหมอกันดีกว่า หมายเลข 017 017 ไปพบคุณหมอที่ห้องหนึ่งค่ะ เราไปกันดีกว่าจ้ะลูก ห้องหนึ่งสินะ ห้องนี้ สวัสดีค่ะคุณหมอ ทำไมถึงโดนอะไรมาเหรอคะคุณแม่ อ๋อ พอดีโมเดลนะจ๊ะ กินยาบนโต๊ะเครื่องแป้งของดิฉันแล้ว เป็นยาตัวนั้นเป็นยาสำหรับแมวจ้ะ หา จริงเหรอคะคุณแม่ จริงค่ะ แล้วเหมือนตื่นมาเขาก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ น้องมีอาการแพ้อะไรหรือเปล่าคะ แพ้เหมือนไม่เคยแพ้อะไรนะคะ เหมือนน่าจะแพ้อันนี้ค่ะ บอกแบรนด์ยาหน่อยได้ไหมคะ ยาแมวตาโฟค่ะ อ๋อ แมวตาโฟเนอะแมวตาโฟมีสารเยอะมากเลยค่ะ ที่ทำให้แมวได้หายป่วย แต่คนกินไม่ได้นะคะ แล้วเหมือนกินไปกี่เม็ดคะ 1 เม็ดค่ะ หนูพูดไม่ได้ค่ะ ปากมันบวม 1 เม็ดเนอะ แล้ว กินแบบกินกี่ครั้งคะ แค่ครั้งเดียวค่ะ เดี๋ยวพี่จะให้ยาแก้ปวดกับยาแก้อาการนี้นะจ๊ะ อย่ากินอีกนะจ๊ะ เพราะน้องน่าจะแพ้ยาตัวนี้นะ แล้วทุกคนก็ต้องแพ้ละจ้ะ เพราะนี่ไม่ใช่ยาสำหรับคนกิน ทีหลังจะกินยาอะไรดูก่อนจ้ะ ก็แม่เอายาไปวางไว้บนโต๊ะเครื่องแป้ง อีก2 วันก็น่าจะหายเป็นปกติแล้วจ้ะ เย้ ต้องกินระหว่าง2 วันนี้ถ้าปากยังไม่หายบวมต้องกินข้าวต้ม หรืออะไรที่ยังแบบไม่ต้องเคี้ยวเยอะนะจ๊ะ และพักผ่อนให้เพียงพอด้วยล่ะจ้ะ ค่ะ ทีหลังอย่าไปกินยาอะไรโดยที่แม่ไม่รับอนุญาตนะจ๊ะลูก โอเคค่ะคุณแม่ นี่นะคะยา 340 บาทค่ะ โอนตังนะคะ ได้ค่ะ 2 วันผ่านไป ลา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  เฮ้ย นี่เราหายกลับมาเป็นปกติแล้วเนี่ย ดีใจจังเลย ไปบอกแม่ดีกว่า แม่คะ หนูกลับมาเป็นปกติแล้ว โห ไวเหมือนกันนะจ๊ะเนี่ย ทีหลังอย่าไปกินยาอะไร โดยที่แม่ไม่รับอนุญาตนะจ๊ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า จุ๊บ บ๊ายบาย